มิสเตอร์ปลื้มเวลหนึ่ง
คนดูดูคุณนะครับ
ชื่อคุณคุณนะเดี๋ยวไปดูกันคุณหากัน
เสียงเสียงมันขึ้นปะ
อ้าวคุณปลื้มสวัสดีครับ
เอาเพิ่งรู้ตัวไอ้สัตว์เฮียมีคนไม่รู้ตัวเหรอไอ้เหี้ย
อืม
อีกแล้วนะมึง
ต้องเข้าใจ
ขอเป็น ซีเจได้ปะวะ
ต้องใจ ต้องเข้าใจเขาเขาเขาใช้คอมแบบคอมจากมันฝรั่ง
อ๋อนี่เอาคนนี้
<laughs> การคำนวณจะค่อนข้างช้าเลย
แบบ
ให้คุณเลือก ซี เจ นะฮะ
อะฮะซีเจเหรอ
เออ
ผมใครเอ่ยคนที่ทำช่องยังไงครับผม อ้าวมึงเล่นซีเจเหรอเปลี่ยนตัวมาหนึ่งเออได้ละไอ้หล่อเนี่ยไอ้หน้าหล่อเนี่ยแหละง่ายดิ <laughs> กดเลยนี่เลยครับผม
คุณปลื้มไปไหนมาไม่เจอตั้งนาน
ปากก็อยู่ที่กูแหละสัตว์เป็นไรหรอก
อ๋อ
เออใช่
เดี๋ยวใส่ของเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของถูกถูกถูก
แล้วก็อะไรที่กูไม่มีวะเดี๋ยวรอดูกัน ไอ้ออกก็ได้อย่ากูใส่เองออกเลยกูใส่เองออกเลย
มีไทปอดหนึ่งอัน ได้
กูซื้อมาละ สวัสติกสวัสติก
ไมโครโอ
ออกยังออกยังออกยัง
ออกห้องเหรอ
ออกออก
เปล่าไม่ได้ออกห้องไอ้เหี้ยออกไอ้เหมือนนึงดีม
ก็พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
สุด
บวกได้เหรอแบบเอาปืนยิงได้
เดี๋ยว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 คนละเกมไม่ใช่ไม่ใช่ไซเลน ไม่ใช่ไซเลนฮิวเราไอ้เหี้ย
ใจเย็นไม่ ใจเย็นไม่ไม่ใช่ดูม
ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นปืนกระบอกเลยสัสเลย มึงดูบนรถดิบนรถมีเหี้ยอะไรบ้างอ่ะมึงก็มามึงดูบนรถมีเหี้ยอะไรบ้าง
เออ
มีหนังสือตำราไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ พี่ขอให้น้องขอให้ขอให้พี่โดนผีหลอกครับเออไม่เคยครับเพราะกูอยู่บนรถครับ
เปล่าครับคุณยูเขาเป็นคนขี้ระแวงครับ
ใช่กูระแวงหลังเลยตอนนี้ไอ้หมาเห่าหมาหอนเนี่ยกูกลัวแล้วสัตว์เลย
คุณยูไม่น่ารีบไปเลยคุณยู
มาแล้วเปิ้ลเดินมาแล้ว เปิ้ลผู้ชายนี่แรงนะ
ฮะ
กบอันนี้อะไรแรงผู้ชายแรกอะ
โอเค โอเคไมกูเหี้ย
ผู้ชายแดงผู้ชายแดงแล้ว ผู้ชายข้างล่าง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 สุด
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณปลื้มเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
มาเร็วหนึ่ง
หรือเปล่าวะ
กดเปิ้ล
เออ
อ๋อ
เปิ้ลปลดเก็บกดเก็บไฟฉายแล้วก็กดที
หนึ่งไม่เคยเล่นเลย
อ๋อคนละปลื้ม
กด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 เอากดกดกดคิวกด
คนละปึ้ง
เออ
กดกดคิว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 แล้วกดกดที
กระป๋อมกระป๋อม
ครับ
กดคิวแล้วกดทีกดคิวแล้วกดที
ได้ยินใช่ปะ
ครับ
เปิดกดคิวแล้วกดทีมันจะเปิดไฟฉาย
แต่แป๊บนึงนะ
ทำยัง ทำแล้วเนี่ย
เออเนี่ยมันจะเปิดไฟฉายแหละ แล้วก็เดี๋ยวเปิดประตูแล้วกัน เจ๊เช่ด่านแรกกูเล่นนี่ด้วยไอ้สัตว์
เก้จริงๆไม่กูเหี้ย
ไปเข้าไปเลย go to house สัตว์ เฮีย สาวพอสาวแบบก็มาเฮีย อ้าวเออเลอร์เข้ามาไอ้สัตว์
ครบผมบอกแล้วทีมนี้ครบ
สิบสี่ครับห้องนี้ไม่มีครับผม
ครบครันครบครันเรื่องความเหี้ย รับประกันครับ
ห้องซักรีดสิบสามสิบเจ็ดนะครับไม่มีครับผม
สิบสองจุดสามสิบสองจุดเจ็ดสิบจุดแปดโอ้โหหน้าห้อง
ข้างล่างเหรอ
โอ
เลยพี่
้
หน้าบ้านเลยเนี่ยหน้าประตูเลย
อะไรเจอผีหน้าบ้านเหรอ
อ่ะอยู่หีหน้าบ้านเลยงั้นเหรอ
เนี่ยตรงนี้
นี่ไง
ห้องนี้หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่าไปดูห้องนี้กัน
เลย ไม่ไม่ใช่ตรงนี้มีเก้าด้วยอ่ะตรงนี้มีเก้าด้วยห้องนี้เลยห้องนี้แปดสิบเจ็ดเก้า
เออเอออันนี้สิบเลยนะอันนี้สิบเลยนะ
เป็นไงล่ะกูขึ้นชั้นสองปุ๊บแม่งลงชั้นแรกเลยเหี้ย
<laughs> เอฟ บี ไอ เอฟ บีไอมาผีลงหาเลยเหี้ย
บอกแล้วผีต้องหนีกู
ไม่ไม่ เอฟ บี ไอ มาผีหาเลยเหี้ยอะไรวะเพจเพจ
ไม่ครับทุกคนใครที่เล่นกับผมนะครับผีจะไม่ยุ่งเกี่ยวผม
อ่าผีชื่อเจมส์นะครับชื่อเจมส์ เจมส์นะครับผมไม่ใช่เจมส์บอนด์นะ
อ๋อผี อ๋อผีก็อยู่ดี
เจมส์บอล
เพจเพจเพจมีเกต
ในการที่คนหน้าตาไม่ดี ก็ดูเธอ
อโกดอวอกอะไรอย่างเหยียบเกลือเหยียบเกลือเหยียบเกลือใช่เหยียบเกลือ
ๆครับ
อย่าเกยอย่าเกยอย่าเกย็
แล้วก
โบนัส
เซนเซอร์ เซนเซอร์แล้วก็อีกไม่รู้อะไร
ไม่ อะไรคือการที่เขาไปหากันแล้วกูเปิดมาหน้าห้องเจอสิบสอง
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูกูกูแบบเปิดประตูมาคนสุดท้ายกูนั่งปรับเสียงอยู่ไอ้เหี้ยสิบสองพวกมึง
อะไร
กดพูดก่อนอะไรวะ
กด B ครับผมกด B
กดบีกดบีกดบีเชื่อผมดิกดบี
เฮ้ยเพิ่มเพิ่มมานี่เพิ่มกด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 คลิกแล้วกดกด B ไปเลยเพิ่มแล้วก็พูดไปเลยว่าจะเอาอะไรด่าไปเลย <laughs> เฮ้ยเซนเซอร์ดังสุดเลยเฮ้ยเซนเซอร์ดังสุดเลย
อุ้ย
เฮ้ยเซนเซอร์ดังสุดเลย
ไม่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 ซาว ซาวเพื่อนหรือเปล่าเราซาวเพื่อนหรือเปล่า
ดูดูดู ดูไม่ไม่ไม่มึงดู
ซาว ซาว
มึงดูมึงดูอันนี้มึงดูอันนี้
โอ้โห
มึงดูอันนี้
Holy shit boy Holy shit boy พี่ยู
จ๋า
ผมว่ากระป๋อมโดนแล้วอ่ะ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยดีใจเนี่ย
ดู ดูกราฟดิ
ทำไมอ่ะ
เอ่อกระป๋อมตอนนี้น้อยสุดแล้วก็กระป๋อมเข้าห้องนั้นคนแรกด้วยเพราะงั้นมีโอกาสโดนสูง
กูกระป๋อมเข้าแรกใช่แล้วกูเข้าสองต่อเลยกูต่อเลยกูต่อกระป๋อมเลยอ่ะ แล้วมันปัญหาคือมัน everyone นะมันคือมัน
เอ่อเดี๋ยวผม
everyone นะ everyone นะ
แต่แต่แต่ถ้ามันเล็งอะมันจะเล็งกระป๋อมไงพี่ถ้ามันไม่เล็งก็คือเล็งทุกคน
ถ้ามันเล็งนี่ผมดีใจเลย
อีติปิโสภะคะวาอะไรคึมคึมคึม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีไอมีไอมี freezing freezing เมื่อกี้เห็น freezing อยู่
มามาเอาเอาความพี่ความผมความผม
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวไอปะวะ เฮ้ยไอไอปะวะเมื่อกี้ไอ ไอไอพี่ไอไอมันอันไอไอไอผมมาทับกับควันเมื่อกี้ไอขึ้นได้เลย
เออเห็นไหมลายสัตว์ไอ้เหี้ยบอกแล้วตากูดีจะผ่านเลยแม่ง
ตาพี่โคตรดีอะแยกแยกไอกับควันได้อะ
ไอ้เหี้ย
พี่เก่งมาจากไหน
ไม่รู้กูเดาเอาเมื่อกี้
สรุปคือมันโอ้ย เฮ้ย
คือกูก็จุดควัน
แก้ว น่าสนใจ
แล้วไอก็มาพอดี
ใช่ตัวบีหรือเปล่า
ตัวบีถูกแล้วไอ้เหี้ยคนดังที่ผ่านแล้วมึงพูดเลยอะ ใช่ใช่ตัวบีตัวบี
เอ้าเราไม่เอานะเราไม่เอาหนังสือเข้าไปกันเลยอะ
ไม่ได้เอาไปเลยแล้วนะ
เอาไปวางก่อน
เอา เอาไปสองเล่มเนี่ยแหละ
ไม่ได้ไม่ได้สักพักไปสักพักไปเขียนคาเบอร์เนี่ยกูวิ่งก่อนเลยนะ
กูปิดประตูอะไรได้เอ๊ะใครปิดประตูอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะ
อ้าวใครออกคนท้ายอ่ะ
มีลูกแก้วอยู่ ผมยังไม่ได้ออกเลย
เปิดวิทยุปุ๊บกูลืมไปไมค์กูใช้ไม่ได้กูวางไว้นี้ก่อน
ไอ้สัตว์
ครับผมครับ พี่จริง
เรียกพี่ป๋องไอ้พี่ป๋องอะพี่ป๋องอะ
เฮ้ยพูดเจมพูดเจมพูดเจมเจมชื่อเจมชื่อเจมเจมอู้เฮ้ยเฮ้ยดูข้างหลัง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 
ๆโอ้ โหโอ้โห
มาแล้วมัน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 มาหาแล้ว
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม ขึ้นไหมเอ่ย
พี่ป๋องครับพี่ป๋องผมจะไม่ไหวแล้วพี่ป๋อง
เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นบอลบอลได้อย่างบอลบอลได้อย่างอะบอลบอล
เดี๋ยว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 กูถ่ายประตูได้กระดูก what the fuck Come here and suck my dick motherfucker เฮ้ยมันปิดประตูมันปิดประตู
เฮ้ยเจมส์จากดีมาไม่ใช่ครับคนละเจมส์ครับผมคนละเจมส์ครับคนละเจมส์ครับผม
มัน มันปิดมันปิดประ
เอ้ยเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ดังสองอันนะครับผมผมผมติดรอบบ้านแล้วเมื่อกี้ครับเซนเซอร์ดังอย่างนะ
ตู พี่
ฮะ
พี่ถึงกระปิด
เดี๋ยวกูปิดประตูเมื่อกี้กูปิดประตูเล่นเล่นๆนะมันผิดจริงเหรอ
อืมผมผมส่องแล้วมันไม่มีนะแล้วทำไมมันมี
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กูปิดประตูใส่เล่นเล่นเลยปิดอัดเลย
พี่ลายนิ้วมือพี่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูที่ดูดูอันนี้ก่อน มึงดูขาอันนี้ก่อนเมื่อกี้
เชียร์อะไรวะเนี่ย
พี่จะไม่ไปจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผีอังกฤษผีอังกฤษผีอังกฤษมันผีอังกฤษ
มีเวทแบนชี เฮ้ย พี่ พี่
ฮะ
จำที่ผมบอกได้ไหมว่าถ้ามันเลงอ่ะมันเลงกับปอมแน่ๆมันมีมันมีเวทกับแบนชี
อ่า อ่าไอสัตว์รู้ละตัวอะไรเหี้ยอะไร <laughs> รู้ละทีนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อความชัวร์เราจะไปหาหลักฐานชิ้นที่สามนะครับนั่นก็คือ
เอ้ยแล้วเราดูพวกสมุดพวกโน้ตอะไรดูยังไงวะ
ฮะ
เอ่อคุยกับ
รอจนกว่ามันจะเขียน
มันจะเขียน อ่ะ
เหลือคุยเหลือเหลือคุยกับ อี เอฟ ห้าครับผมก็คือห้าขีดกับคุยอ่ะ
โอ้ทำไมของผมเหลือเยอะจังเลยวะเนี่ยโคตรเยอะเลยสี่สิบหกเยี่ยม
อืมเยอะจัง
<coughs> เยอะมากๆ
กูอยากเอามีมนั้นมาให้แล้ว
อ่ะไอสัตว์ เฮ้ยผีเหยียบเกินแล้ว
มึง
ผีเหยียบเกินถ่ายรูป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 กันถ่ายรูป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 กัน
ที่ไหนวะ
ดูนี่
เกิด
to meet you. I love you, James.
เอาไม่ติดไอ้เหี้ยถ่ายไม่ติด
อืม
<laughs> พี่ถ่าย
เออ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเปิดประตูกูถ่ายแป๊บกูว่าประตูนี้
โอ้โหโอ้โหเต็มสองหลอดเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้ดับสิบ
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้ดับสิบ
อ่าพี่ผมผมผมเดาผมเดาเสียงถูกว่ะพี่ลองเปิดหนังสือดูดิ
จ๋า ทำไม
ไปที่หลักฐานอะ หลักฐานชิ้นที่สองมาแล้ว ลายนิ้วมืออันที่สอง
อะไร fingerprint เหรอ
ใช่
ไม่มึงถ่ายติดได้ไงไม่รู้กูยังงงตอนมึงอยู่เนี่ย
คืออันนึงอยู่ประตูหน้าอีกอันนึงอยู่ประตูนู้นอ่ะ
มันมาแล้วไอสัตว์มานานแล้วมันมันไม่โผล่ตัวให้มึงหรอก
ไม่ไม่ต้องให้กระป๋อมคุยอ่ะเพราะว่ามันเล็งกระป๋อม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเหี้ยผีโดนไล่นะเห็นไหมเปิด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 เสียงมึงโดนไล่เลยผีอ่ะ เฮ้ยเพชรผ่านหมดแล้วเพชรผ่านสามอันเลย
งั้นเดี๋ยวผมเพื่อเพื่อความให้มันมาเร็วกว่าเดิมผมจะทำการหยิบตุ๊กตาวูดูขึ้นมาให้ครบเลย
อีเอฟ อีเอฟอยู่ไหนอี
น่าสนใจ
ห้า ห้าขีดอยู่ไหนห้าขีดอยู่ไหนเราต้องการห้าขีด
เฮ้ยเซนเซอร์สีแดงอะไรแก
เซนเซอร์เออเซนเซอร์ขึ้นเซนเซอร์ขึ้นเซนเซอร์ขึ้นอันที่สองขึ้นอันที่สองขึ้น เซนเซอร์เสียง
เดี๋ยว ไอตัวขีดเท่าไหร่
เอ้ยปิดไฟฉายอะไรปิดไฟฉายอะไรผมจะดู ghost orb
เออไม่มีพี่ออฟไม่มี
ไม่มี ghost orb หรออ้าวเสีย
ไม่มีไม่มีมีแต่คุยกับ
เฮ้ยตุ๊กตาวูดูอยู่ไหนตุ๊กตาวูดูอยู่ไหน
หน้าบ้าน
มีแต่คุยกับอี เอฟ มีแต่คุยกับ อี เอฟ ห้าตอนเนี้ย
ถ่ายตุ๊กตาวูดูถ่ายยัง
ถ่ายหมดแล้วผมถ่ายคนเดียว
ไหนวะไม่เห็นมีเลยถ่ายไหนวะ
ไม่ต้องห่วงนะผมถ่ายไปหมดแล้วแล้วนะ
ไหน ไหนตุ๊กตาวูดูไม่เห็นเลย
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
ห้าขีดห้าขีดหายจะบอกว่ามันขโมยนะ
เอ้า
เอ๊ะถ้าเราอยู่ที่รถนี่สมองเรามันจะเพิ่มเหรอ
เออ
อ่า
ไม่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 มันอยู่ค้าง
มียามันมียามียากินยาเปล่าสมองเพิ่มอ่ะ
เราอยากแบบอยากเห็นน่ะ
อ่าไม่ทราบว่า
ถ้า
ห้าขีดอยู่ไหนวะ
เจมเพื่อนรักเลยนะเว้ย
เฮ้ยห้าขีดหายจริงจังเอาอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ในห้องนั้นโอเค เดี๋ยวห้องซ้ายซึ่งกูเชื่อว่า
ปิ้ว เข้าไปข้างใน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 เลยเข้าไปข้างในเลยปึ๊บ
ปาปาปามามาออกมา
ตรงนี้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 เอาเอาเอา
กระป๋อม กระป๋อมสามสิบ ยี่สิบเจ็ดแล้ว มันเล็งกระป๋อมจริงกว่าแวนชีแล้วแหละไอ้เหี้ย
ผีมันไม่คุยอะแสดงว่าไม่ใช่ผีดีแล้ว
อ่ะอ่ะมึงเข้าไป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 คุยเลยครับบอม
Hello motherfucker where are you motherfucker Come on bro
ก็ กูเชื่อ กูเชื่อว่า มันตอบกระป๋อมอ่ะ
Are you scared huh? Come to me and kill me now you fucker You bullshit
ไอ้นี้มันไม่ขึ้นเลยห้าขีดเนี่ย
Hey, where are you, bro? This is you scare me, huh? Fucking noob. You fucking, you fucking ghost, you bullshit. Hello, motherfucker.
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้าขีดห้าขีดห้าขีดไอ้สัตว์ไม่ต้องละห้าขีดไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
โผล่มันเมื่อกี้มันโผล่มาเมื่อกี้มันโผล่มาเมื่อกี้มันโผล่มาถ้าเจียวเลยสัตว์เหี้ยทำไง
ห้าขีดห้าขีดเลย หลักฐานครบแล้ว แบนชีจริงด้วยโอ้โหฮาฮาเลย
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโผล่มาไอ้เหี้ยบอกว่าภาคกูเลย
พี่ พี่พี่โผล่มาแล้วกูกำลังถือไปแบบว่าเอ๊ะมึงไม่คิดจะขึ้นให้กูเลยเหรอไอ้สัตว์ขึ้นมาให้ห้าขีดเลย
ไม่ไม่เมื่อกี้มึงเห็นแบบกูไหมกูกำลังหันไปข้างหลังอะกูเดินไปเอ๊ะเอ๊ะอะไรวะเอ๊ะเหี้ยล็อกกูกูเหี้ยมันมาจริงมันตรงปิดไอ้เหี้ย
เห็นเห็น
ไม่ถือไม้เบสบอลต่อหน้าเลยอ่ะ
เออตรงมันละ ตรงหน้าเลยสงสัยอยากเล่น
คน คนอื่นที่ตกใจแต่แม่คนนี้
เฮ้ยตอบยังตอบยังเต้ยบอกอ่ะเต้ยบอกเต้ยตอบบอกบอกเต้ยไอ้ปื้มตอบก่อนปื้มกดเจปื้ม
กดเจ
กดเจจนแล้วจะมีคำว่าดูดูอย่าเปิดดูอะไรที่ขออะไรปื้ม
ต้องเปิดไป
ดูอะไรที่ขออะไร
อ่
ที่นี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
า ดู
เออเออแล้วก็อันแรกอันแรกอันแรกอะไรวะ อันแรก freezing
Freezing
พี่ยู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 
อันนี้อันที่สองฟิงฟิง
ปรับ
ฮะ
ปรับปรับตรงประเภทเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเอาหลักฐานแล้วปรับตรงประเภทเลย
เออแล้วสองอะไรอ่ะ
สองวิ
Fingerprint
fingerprint
ปริ้นปริ้นหมดเลยเหรอ่ะ fingerprint หมดเลย
fingerprint ไม่ไม่ไม่อันแรก freezing อันที่สอง
ไม่อันแรก
fingerprint อันที่สาม อี เอ็ม เอส ห้าแล้วก็อันที่สี่ก็ Banshee
ไอ้เออกูชอบความแบบกระป๋อมด่าปุ๊บเย็บขึ้นปั๊บเลย
แล้วผีก็เนี่ยผี
เฮ้ยบัญชีนี่มันชื่อรถไม่ใช่เหรอ
ผี เดี๋ยวไอ้สัตว์
แล้วแล้วแล้วกดไงต่อ
ทีนี่ที่ลาว
แล้ว กรอบหมดเลยนะกรอบใส่หมดเลยใช่ไหมใส่หมดเลยปิดแล้วกด J ปิดเลย
เออ
เล่ใครสักเรื่องเดียวกัน
กระป๋อมกระป๋อม
ไปไปกันเลยกลับบ้านกัน
ครับ
อะไรคือการที่แบบกูฟังเสียงมันปิดประตูไว้แล้วกูก็ถ่ายเล่นๆไอ้สัตว์เจอเลย
ไอ้ดำๆในรูปนี่มันคืออะไรวะ
ทำดำเลยลูกคือติดถ่ายติดพวกอะไรอะ โอ้โหน่าเกินไปเยอะเลย ร้อยเก้าสิบห้าเวลสี่สิบแล้ว
เดี๋ยวขอไปต่อไปแป๊บหนึ่งนะ
เบอร์เวลสี่สิบสองไม่สี่สิบเวลสองละ
ทำไมยังมีปัญหาอีกนี่ผมจะตบกับไมค์แล้ว
Always spinning my head. It don't even matter what you think you said. 'Cause I got my eyes on you, watch out. Make a wrong move and you lose, no doubt. 'Cause it's scary. Yeah. You know it's scary. Yeah.